รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ พามารู้จักกับเอ็งกอค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงพื้นบ้านของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ ที่อาศัยอยู่ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
เอ็งกอเนี่ยมันมาจากเมืองจีนก็มีลูกหลานชาวจีนสมัยนั้นอพยพมา มาอยู่ที่พนัสนิคมแล้วลูกหลานเนี่ยตระกูลแซ่ล้อนะ เออสามสี่คนเขาเคยเล่นที่เมืองจีนเขามาเห็นอุปกรณ์ไม้หลักหอยอะไรพวกเนี้ยไม้ไผ่อะนะไม่รู้ว่าก็มาเล่นตีกันเล่นไปเล่นมาก็มาใส่จังหวะ ให้คนรอบๆข้างรอบๆบ้านอยู่ไกลสมัยนั้นไกลมันห่างกันหน่อย ก็รุ่นรุ่นนี้ไล่ๆกันก็มาหัดเล่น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  ก็เลยเป็นกิจกรรมเล่นปกติเหมือนเราซ้อมกีฬาแต่ไม่ได้แข่งขัน ครับแล้วก็จะมามีจริงๆครั้งแรกที่เข้าใจกันว่าล้างประชาไม่ใช่ครั้งแรกของพนัสก็คือเล่นงานทอดกฐิน ท่านพลตรีสิริสิริโยธินในสมัยพันเอก เออเป็นคนเอาเอ็งกอเนี่ยไปเล่นในงานกฐินท่านโดยออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของชุดทั้งหมด จึงเป็นเอกลักษณ์มาจนปัจจุบันเรื่องของชุด
โดยลักษณะโดดเด่นของเอ็งกอค่ะ คือผู้แสดงทุกคนนะคะ จะเห็นได้ว่าต้องทาหน้า ทาตา อำพรางตนค่ะ และแต่งกายแบบจอมยุทธจีน จากตำนานร้อยแปดนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเขาเหลียงซานค่ะ
เออมันก็เป็น จินเป็นนิยายอยู่เรื่องหนึ่งอะเรื่องรุ่นคุณผมไม่ทราบว่าจะทันกันไหมผู้ยิ่งใหญ่เขาเลี้ยงซานเป็นเรื่องที่เป็นไฮไลท์หน่อยว่าเป็นตำนานของเอ็งกอพนัสนิคม ของเอ็งกอของเมืองจีนที่พนัสเล่นอยู่ นะครับตัวละครจะเหมือนกันหมดอะ แต่เพียงแต่ว่าต่างก็เรียกอะไรต่างจังหวะต่างรูปแบบกันไป และปัจจุบันก็มีการพัฒนาเรื่องของสีสันเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานา ก็แล้วแต่ แต่ละ คณะหรือว่าแต่ละ สถาบันที่เอาไปใช้ ก็ก็ถ้าเอาของชลบุรีเลยนะฮะหลักๆก็จะมีอยู่สองคณะ โดยประมาณนะฮะแล้วก็ต่อมานี่ก็มีเด็กเด็กรุ่นเนี้ย ที่ที่กำลังวาดหน้าอะไรเนี่ยรุ่นเขานะฮะหมายถึงพวกเขาก็ไป ไปหา concept ไปหา step อื่นอยากเล่น โดยไปแกะวิดีโอเทปอะไรมาแล้วก็มาฝึกกัน ผมดีใจมากที่สุดเลยเพราะว่ามันมันเอ็งกอเนี่ยสำหรับเยาวชนมันได้หลายอย่าง นะฮะในส่วนที่เรา ทำลงมาเนี่ยคือเขาได้หลายๆอย่าง ได้คุณธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมอยู่ในตัวเสร็จเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าการเล่นเต้นเอ็งกอเนี่ยมันก็เหมือนกายภาพกายบริหาร และก็ที่สำคัญเด็กได้เรียนรู้แล้วก็สืบสานตำนานเอาไว้ ซึ่ง สโลแกนก็ผอ.บุญชัยทิพยางกูลให้ไว้ก็คือสืบสานตำนานเอ็งกอ จนกระทั่งปัจจุบัน นะครับ มันก็ดูของเด็กว่ามันได้ประโยชน์หลายๆอย่าง ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมช่วยกันส่งเสริมกันไว้แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้กำไรชีวิตได้สุขภาพ มันได้หลายๆอย่างแม้กระทั่งสถาบันก็มีส่วนได้รับครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รุ่นนั้นจะเป็นคุณครูสุพจน์คงทน นะฮะซึ่งเป็นคนใต้เขาก็เป็นครูอยู่ที่นี่เขารับผิดชอบเรื่องกิจกรรม นะครับแล้วก็มีผอ.บุญชัยมีคุณนกก็แบ่งงานกัน เร่งทำงานแล้วก็ซ้อมจริงจังปิดเทอมผมก็ซ้อมกัน ครับเด็กก็ได้สุขภาพสมัยนั้นกับสมัยนี้ถ้าจะเปรียบเวอร์ชันก็คือเด็กรุ่นนั้นกระโดดโลดเต้น มันมันแบบคึกคักมากกว่าปัจจุบันมันคล้ายๆว่าเป็นสเต็ปลำไม้ไป ที่เห็นเห็นอยู่ทั่วๆไปนะแต่ของวัดกลางพยายามเน้นของเก่าๆไว้เลย ให้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเมืองพนัสนิคมเลย
ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ ในการสืบทอดอัตลักษณ์ของตนเองค่ะ โดยการละเล่นเอ็งกอของชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนในอำเภอพนัสนิคม
ของผมเริ่มสมัยแรกเลยตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผมอยู่ป ห้า ก็ด้วยความที่ว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาเต้นกันตั้งแต่ปี สามสิบสอง แล้วสมัยนั้นก็มีอาจารย์พิสิทธิ์ทองแดงเมื่อสักครู่ครับแล้วก็อาจารย์รุนทองแดงเป็นผู้ฝึกสอนคู่กัน แต่แต่รุ่นผมจะเป็นอาจารย์รุนกับอาจารย์พิสิทธิ์ทองแดงละ ก็สมัครสมัครตั้งแต่เล็กครับป หนึ่งป สองเขาไม่รับ เขาบอกว่าถ้าคุณป ห้าเมื่อไหร่ ผมคุณมาสมัครกับผมผมจะให้คุณเต้น อ่าผมก็รอเวลามาประมาณน่ะสี่ปี จนผมถึงป ห้า ผมก็ไปขอสมัครกับอาจารย์อรุณทองแดงอาจารย์พิสิทธิ์ทองแดงเขาก็รับสมัครผมผมก็มาพื้นฐานก็เนี่ยมาซ้อม มาหัดฝึกทักษะเบสิกเบื้องต้นอยู่ข้างโบสถ์เนี่ยครับตรงต้นมะขามเนี่ย ตอนนั้น ผมฝึกทักษะเบื้องต้นอยู่ คือยังไม่ได้จับไม้จับกองเลยอ่ะสามเดือน เขาถึงจะให้ผมไปจับกองแล้วก็ให้มาตีกองก่อนพื้นฐาน step ที่สองคือตีกอง แล้วก็ถ้าใครตีกองตีกองแล้วสวยเสร็จตีโดนหมดทุกทีนะสิบทีโดนสิบที เต้นกองจนสวยเสร็จเขาก็จะขยับให้ขึ้นมาเต้นไม้ เขาเขาจะดู step การเต้นของเราถ้าเราเต้นกองสวยเริ่มสวยแล้วปุ๊บเขาก็จะขยับเขาจะมีระดับของเขาอยู่แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันคือ เด็กเด็กของเรามันมันเล็กอะแล้วก็เล็กๆก็คือเล่นกองโตๆเนี่ยป สี่ ป ห้า ป หกเนี่ยก็ให้เต้นไม้ครับที่ว่าที่ว่ามา ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ครับที่ว่าผมเป็นผู้เล่นด้วย เป็นตั้งแต่ผู้เล่น แล้วก็ไปแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นครูฝึกแล้วก็คอยสอนวาดหน้าด้วยอะไรด้วยของ น้องๆหลานๆในรุ่นรุ่นที่ว่ากำลังจะโตขึ้นมาเนี่ยครับ ครับ ไม่มีครับคือผมดูมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์ผมที่ว่าผมก็เต้นมาแล้วอะไรมาคือผมจะส่วนมากจะเป็น จำและครูพักรักจำแต่เขาก็จะมีลักษณะของของพนัสเขา ของการวาดหน้าของพนัสเขาก็จะมีมีคิ้วมีมีตามีปากมีหนวดอย่างเงี้ยเขาก็ที่เหลือลวดละเขาก็จะเพิ่มเอาแต่เขาจะวาดวาดลูกลูกลูกตาดวงตาเงี้ยให้ออกเป็นลักษณะเป็นลูกลูกตาเหี่ยว ครับลูกตาเหี่ยวคิ้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นลักษณะนั้นก่อนแล้วที่เหลือภายในช่องว่างก็อยู่ที่ว่า ใครจะถนัดใส่ลายลวดลายแบบไหน ครับแต่ก็จะมีหลักๆเลยของ พนัสนิคมก็จะมีหน้าหนวดแดงที่ว่าเป็นเป็นตัวนำคือจะมีลัก ลักษณะประจำคือมีน้ำเต้าอยู่บนหน้าผากแล้วก็หนวดดำหนวดแดงคือครูฝึกหลินชงเป็นครูฝึกทหารหลวงของในตำนานเอ็งกอร้อยแปดเขาแล้วก็เป็นหนวดดำพายุดำหลี่ขุย หลี่ขุยจะถือขวานคู่แต่ว่าผมอ่ะ ที่ผมเห็นโบราณเขาจะใช้สัญลักษณ์ ของหน้าตรงหน้าผากของพนัสคือเป็นลูกท้อ ครับแล้วก็เป็นหน้าพื้นสีดำ อ่าแล้วก็พระ เอ่อหลูตี้ชิม ครับ แล้วก็ตัวที่สี่ก็เป็นบูซง คือแล้วก็งูห้าหน้าเนี่ยคือจะวาดเหมือนกันหมด ร้อยงานก็คือคือจะวาดเป็นเป็นแบบอย่างเงี้ยที่ว่าแบบโบราณที่เขาเขาวาดมา ส่วนหน้าอื่นตัวรองลงมาก็อยู่ที่จินตนาการผมแล้วก็คนวาดของคนอื่นแล้วแต่สไตล์คนอื่นด้วยครับ คือมันมีความภูมิใจด้วยแล้วผมยิ่งพอมาผมมาเป็นครูฝึก ยิ่งเห็นเนี่ยน้องๆหลานๆที่ว่าผมขึ้นมาเป็นเออเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์คน จริงมันมันก็ภูมิใจที่ว่าเออเด็กๆที่ว่ารุ่นใหม่ๆ คือเขาก็ชอบในแบบที่เราชอบเหมือนตอนที่เราชอบสมัยนั้น เราก็แบบทีนี้มันเราสอนแล้วเราคือเราทำแล้วเรามีความสุขคืออยากจะสอนสิ่งดีๆที่สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีเอ็งกอของชาวพนัสนิคมผมก็มีความภูมิใจตรงนี้ครับ
เออคำว่ามีเสน่ห์เนี่ยส่วนตัวผมบอกว่าผมตอบไม่ถูกครับแต่ผมรักมันมากอะ ทุกวันนี้ให้ผมเล่นผมเล่น <laughs> จริงๆแล้วสาเหตุที่คิดเองไม่มีฮะมันมา คิดจริงๆจังๆสมัยคุณครูสุพจน์คงทนที่บอกถึงนะฮะว่าปีสามสอง เราได้รับมอบหมายเรื่องของกิจกรรมเหล่านี้หาอะไรเล่นก็ได้ที่ที่มันไม่ซ้ำซ้อนไม่เป็นเซิงเป็นลำหรืออะไรเงี้ย ไอ้กอเนี่ยมันของที่มันไม่เคยเห็น ครูพจน์ก็มาปรึกษาปรึกษาก็ให้คำแนะนำไปก็ตกลงเป็นรูปธรรมขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นณเวลานี้ก็ถือว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่นก็คือการเล่นเต้นเอ็งกอนะฮะ เป็นศิลปะประจำท้องถิ่นพนัสนิคมเลย ตอนนี้มีกระจายไปทั่วแล้วนะเริ่มกระจายนะ แล้วก็ต่างเวอร์ชั่นกันบ้าง ถ้าจะรวมเป็นจริงๆน่าเนี่ยโรงเรียนหลวงเล็กก็ระดับอนุบาล วัดกลางนี่ประถมศูนย์การเรียนรู้แห่งแรกแล้วก็เป็นผู้ริเริ่ม ต่อมาก็มีหัวถนนณปัจจุบันแล้วล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้โรงเรียนจีนโรงเรียน จีนก็เริ่มกันอีกแล้ว ก็ต่างคนต่างแยกกันไปสอนแล้วแต่เวอร์ชั่นใครเวอร์ชั่นมันที่เขาเก็บได้ แต่คุณบอยนี่ยืนยันมั่นคงบอกขออนุรักษ์วัฒนธรรมของเก่าให้ยืนยาวที่สุดมันมีสี่เวอร์ชั่นสี่แบบ เมืองจีนนะมันมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งมีสี่หมู่บ้านถึงเวลาเขาจะนึกถึงองค์เทพเจ้าจะคารวะไหว้เทพเจ้าดาวร้อยแปดเนี่ย นะฮะโอ้จะเล่าแล้วมันยาว นะฮะก็มีวิธีการกันเขาก็แต่ละหมู่บ้านเอากอมาประชันกันไม่แข่งขัน ก็เป็นประเพณีอันนี้ก็จะมีสี่เวอร์ชันของระยอง อุดรอย่างหนึ่ง นครสวรรค์อย่างหนึ่งมาพนัสสองอย่าง นะฮะชลบุรีก็อย่าง มันจะมีสี่รูปแบบ อยากให้แค่ชีวิตผมก็พอแล้วเพราะได้เห็นแค่นั้น แต่จริงๆแล้วผมอยากให้มันไปเพราะว่ามันยาวมาร้อยกว่าปีแล้วนะฮะเนี่ยนับมาตั้งแต่ริเริ่มตั้งแต่เด็กเข้ามา ฝึกฝนอะไรกันเนี่ยตั้งแต่นายนายเล่าซ้ำแซ่ล้อก็นายเป็งเอียแซ่ล้อผมจะรู้จักท่านดีเพราะว่ายังทันท่านอยู่ ก็เห็นนะแต่ว่าไม่ได้ไปเล่นกับเขายังเล็กไป ก็อยากจะให้ได้ร่วมกันนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมสิ่งที่ดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการละเล่นเต้นเอ็งกอของเมืองพนัสนิคมนะฮะอยากให้ทุกคนมาสืบทอดมาสืบทอดเจตนารมณ์ต่างๆนะครับมารับรู้แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมกันไปนะครับถือว่าเป็นการอนุรักษ์ให้มันยืนยาวตลอดไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องการแค่นี้ครับ
ตอนนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเองก็ได้ขับเคลื่อนนะคะตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมในเรื่องของการ สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งการแสดงเอ็งกอเนี่ยก็เป็นศิลปะการแสดงและเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเราก็มีการส่งเสริมนโยบายของของของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยการจัดให้มีการแสดงในพื้นที่ต่างๆโดยการส่งเสริมองค์ความรู้จัดทำองค์ความรู้เผยแพร่แล้วก็ส่งเสริมให้มีการแสดงในปีนี้ กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการยกระดับงานประเพณีสู่ระดับนานาชาติและสากลเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประเพณีเป็นประเพณีที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนก็ได้มายกระดับงานบนกลางบ้านสืบสานตำนานเมืองพนัสที่พนัสนิคม โดยยกระดับเรื่องอะไรบ้างก็ในเรื่องของการแสดงเอ็งกอในเรื่องของมหกรรมจักสาน ในส่วนของการแสดงเอ็งกอเนี่ยก็ก็ได้ยกระดับโดยนำการแสดงเอ็งกอจากจังหวัดอื่นๆมาแสดงร่วมกันเป็นมหกรรมเอ็งกอ ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เราจัดมหกรรมเอ็งกอในงาน ประเพณีบนกลางบ้านสืบสานเมืองตำนานเมืองพนัสโดยนำการแสดงจากนครสวรรค์จากอุดรธานีแล้วก็ของพนัสเราจังหวัดชลบุรีไปแสดงร่วมกัน ก็ถือเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ผู้แสดงประมาณสามร้อยกว่าคนที่มาแสดงก็นับว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้มีการส่งเสริมศิลปะการแสดงเอ็งกอของพนัสนิคมเราอะค่ะ เอ็งกอเนี่ยเกิดขึ้นในพนัสกว่าร้อยปี ซึ่ง ความความเป็นมาของชาวพนัสนิคมเนี่ยก็จะมีชนชาติมารวมกันอยู่ที่นี่คือชนชาติจีน ชนชาติลาว แล้วก็ชนชาติไทย ในส่วนของชนชาติจีนเนี่ยเขาก็ได้ต่อยอดเรื่องของเอ็งกอมา ตั้งแต่ ร้อยกว่าปีอ่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ย สามารถอยู่ได้ อยู่ได้โดยที่ไม่สูญหาย นี่คือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ชาวพนัสนิคมที่ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ต่อยอดแล้วก็มากระทั่งเด็กรุ่นรุ่นหลังๆ เด็กประถม ก็ยังเล่นเป็นนะคะ โดยมีคุณครูโดยมีภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็มีชาวชาวบ้านช่วยกันให้กำลังใจ แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งของของเอ็งกอพนัสนิคมเนี่ยนะ คือในเรื่องของ ความเอาใจใส่ ความสามัคคี แล้วก็การการช่วยเหลือกันของขององค์กร ภาคีเครือข่ายในในในเขตพนัสนิคม ก็คิดว่าเอ็งกอพนัสนิคมอ่ะไม่น่าจะหายไปหรอก แต่กำลังคิดว่าเราจะทำไงต่อยอดไปสู่ อำเภออื่นๆ ให้ทั่วทั้งจังหวัดเท่านั้นค่ะ
ที่ศูนย์การเรียนรู้ประติมากรรมกระดาษ ซึ่งอยู่ที่บริเวณเทศบาลเมืองพนัสนิคมแห่งนี้นะคะ มีน้องๆเยาวชนนะคะ มารวมกลุ่มกันทำกิจกรรม ซึ่งก็มีการเรียนการสอนในเรื่องของการวาดหน้า และการทำหน้ากากเอ็งกอด้วยค่ะ ทั้งนี้ที่นี่นะคะยังรับทำตุ๊กตาโมเดลต่างๆด้วยค่ะ จากงานปั้นกระดาษไว้เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกได้อีกด้วย
ที่นี่ชื่อว่าศูนย์ประติมากรรมกระดาษเทศบาลเมืองพนัสนิคม หรืออีกชื่อหนึ่งเอ็งกอบ้านรัตนศิลป์ค่ะ คือเอ็งกอบ้านรัตนศิลป์เนี่ยเคยทำมาคือจะเป็นโมเดลของเอ็งกอ คณะเอ็งกอคือการแสดงพื้นถิ่นของชาวพนัสโดยใช้คนที่เล่นเป็นตัวละครเต้นกัน มันมันเป็น มาจากเมืองจีนนะคะ แต่เราจะมาใช้เป็นรูปแบบของงานกระดาษ ซึ่งจะเป็นโมเดล แล้วก็จะมีการเล่าเรื่องราวต่างๆของแต่ละตัว เอ็งกอจะมีทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดร้อย ร้อยแปดตัว จะมีผู้นำห้าตัว ก็คือขาวแดงขาวดำบูซง แล้วก็ตัวเล่นงู แล้วก็ตัวพระ ซึ่งเรามันมากลายเป็นรูปแบบเป็นตุ๊กตาเพื่อให้เด็กก็สนใจ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวที่จำง่ายด้วย ตอนนี้ก็มีเด็กๆที่เข้ามาสนใจมากมายเลยกับกับที่ที่เราทำตัวนี้ค่ะ มันก็ดึงดูด แทนที่เด็กจะไปติดเกม ทีนี้ก็กลับมาหันเองกอคืออะไร มาหัดมาเขียนหน้า ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ มันก็มีประโยชน์ในชุมชนนะ และอีกอย่างวัสดุของเราก็คือของเหลือใช้ มันก็ตรงโจทย์ที่เราเป็นกระดาษรีไซเคิล ก็เลยมารวมกลุ่มกันทำกับพวกน้องๆที่เป็นเอ็งกอเนี่ยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมีขั้นตอนวิธีการวาดหน้าบนหน้ากากค่ะให้ออกมาเป็นลวดลายเอ็งกอซึ่งจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำเวิร์กช็อปของเรานะคะ ก่อนอื่นเราจะมีหน้ากากให้ เป็นหน้ากากสีขาวอย่างนี้ แล้วเราก็จะมีการเลือกลาย แต่วันนี้ครูจะขอเลือกลายเป็นลายนี้ เอามาเขียนนะคะ ก่อนก่อนที่จะเขียนลายนี้เราก็ใช้ดินสอยางลบธรรมดาค่ะร่างขึ้นมาก่อน คือร่างแบบเพื่อที่ว่าบางคนยังไม่เข้าใจแบบอย่างเงี้ย เขาก็ได้สามารถทำได้ เนี่ยพอเราร่างแบบปุ๊บ มันก็จะเหมือนหน้านี้ พอได้แล้วปุ๊บทีนี้เราก็จะใช้สีค่ะ ใช้สีลงหน้า ก็ใช้สีน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ เอ็งกอเนี่ยจะใช้อยู่แค่ไม่กี่สีอะค่ะ ถ้าเราเราสามารถไปดูใน YouTube ได้แต่ละหน้า ไปตามลวดลายที่ที่เราทำเอาไว้ พอเราได้ได้ได้สีที่ต้องการแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะใช้เคลือบ โดยยูรีเทน เพราะฉะนั้นมันจะทนแล้วมันก็จะเงาแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันจบขั้นตอนของเวิร์กช็อปตรงนี้แล้ว เป็นการฝึกสมาธิค่ะ แล้วก็ เด็กอ่ะโดยมากเขาจะมีจินตนาการของเขา ทีนี้เราอ่ะ เราก็จะดูรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนเราก็จะดูตรงนี้แหละค่ะ ตามจินตนาการเขาเลยแล้วมันจะเป็นอะไรที่ว่าเด็กบางคนอ่ะ แต่เด็กบางคนชอบจริงๆเลยนะ เขาจะไม่สนใจเลยในเกมโทรศัพท์หรืออะไรอ่ะ เขาคิดถึงแต่แบบเนี้ยเขาจะเริ่มสะสมละ ก็แต่ละคนเนี่ย ของของแต่ละหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาแต่ละคน นักรบเอ็งกอมีทั้งหมดร้อยแปดคน เพราะฉะนั้นน่ะหน้าเขาเนี่ยร้อยแปดคนจะไม่ซ้ำกันเลยสักหน้าเดียว เพราะแต่ละหน้าแต่ละคนเขาก็จะอาศัยบุคลิกของแต่ละคนของแต่ละตัวละครน่ะเอามาสื่อ บางคนเป็นคนดุเขาก็จะเป็นมีหนวดมีเขามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตัวตัวผู้นำเนี่ยห้าคน แต่ว่าตัวที่เก่งๆทั้งหมดเขาก็มีอีกสามสิบกว่าคนอีก แต่รวมทั้งหมดนะร้อยแปดคน นี่ไม่ไม่ไม่รวมคนที่จะต้องจะตีกองตีอะไรนะคะ เดี๋ยวที่เนี้ย พี่ก็จะรวบรวมให้หมดสำหรับใครที่อยากจะรู้ประวัติอะไรที่นี่จะมีหมด อ่า อันนี้จะเป็นหน้ากากค่ะ หน้ากากที่เสร็จแล้ว บางคนก็เอาไปใส่เล่น แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยเขาจะแฝงข้างฝา เพราะว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ว่าเขาก็คือเทพเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน เขาจะไปเสริมฮวงจุ้ยบ้านมั่งอะไรบ้าง ถ้าถ้านั่นน่ะเขาก็จะใส่ไว้เหมือนเหมือนงิ้วเปลี่ยนหน้าค่ะ <laughs> วันนี้อยากเป็นตัวนี้ตัวนั้นเขาก็จะเสียดใน แต่เวลาเวิร์กช็อปของเราเนี่ย พอเขียนเสร็จแล้ว เราก็จะให้เขาเก็บใส่กล่องนี้เพื่อที่ว่าถ้าเป็นนักสะสม เขาก็ได้สะสมว่าร้อยแปดตัวมีกี่หน้าเขาก็จะทำแล้วก็ใส่กล่องไว้อย่างเงี้ยค่ะก็ร้อยแปดหน้าให้ครบนี่คือ เขาสะสม
ที่ศูนย์เรียนรู้ประติมากรรมกระดาษแห่งนี้นะคะ ยังได้มีการปั้นหุ่นเอ็งกอตัวใหญ่เท่าคนจริงอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ทำมาจากกระดาษล้วนๆเลยนะคะ จะมีความสวยงามประดิษฐ์สร้างสรรค์ปราณีตอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
วันนี้คุณหนึ่งจะพามาดูขั้นตอนในการทำนะคะ ตัวนี้กำลังทำอยู่เนี่ยจะเป็นตัวเอ็งกอที่ชื่อบูซง ซึ่งจะเป็นคนหล่อที่สุดในบรรดาหนึ่งร้อยแปดคนนะคะ โดยคุณหนึ่งเนี่ย โจทย์ที่เขาให้มาคืออยากได้เอ็งกอที่ตัวเท่าคนจริง ก็เลยต้องทำตัวใหญ่ การที่ที่ทำขึ้นมานะคุณหนึ่งจะ เริ่มมาจากทำโครงก่อน แล้วก็ทำด้วยกระดาษล้วนๆนะคะ ไม่มีปูนไม่มีอะไรนี่ทุกทุกอย่างนี่เป็นกระดาษหมด กระดาษเราก็ใช้กระดาษที่ใช้แล้วอะค่ะ กระดาษรีไซเคิลต่างๆ เราก็มาขึ้นเป็นชิ้นส่วนแล้วเราก็ต่อ พอต่อเราลงไปเราก็ เป็นขั้นตอนในการที่เก็บรายละเอียด จะใช้กระดาษทากาวค่ะ ก็เก็บงานให้ละเอียด ทับไปหลายๆชั้น นี่มันขึ้นกับว่าเราจะจินตนาการแบบไหนก็ควรควรจะตาอยู่ยังไงมองตรงไหน แต่ตัวนี้นั่งไฟห้างเพราะว่าเขาจะถือหนังสือค่ะ ตัวนี้จะไปอยู่ในห้องสมุด เลยต้องแอคหน่อย ประติมากรรมจากกระดาษ เพราะเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นปนเลย หลายชั้นค่ะ ไม่ให้มันเห็นรอยที่ ที่มันขรุขระมันจะต้องเนียน เดี๋ยวทำเสร็จมันจะเหมือนหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาเรียนรู้ได้นะ เพราะอยากหาคนช่วยทำเหมือนกัน ไม่หวงวิชาค่ะ มาคุยกันได้ ถ้าจะไปดูงานที่เสร็จแล้วเนี่ย ไปดูได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ ที่หน้าวัดเกาะอะค่ะ ตรงกันข้ามกับร้านจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลก เนี่ยซีกนี้ก็จะเริ่มสวยแล้ว ก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันต้องอาศัยเวลาในการตากด้วย ต้องให้แห้งสนิทก่อนที่เราจะลงสี พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็จะเริ่มเอาเอาอะไหล่เขาเนี่ยมาต่อ อันนี้เดี๋ยวมีขาแขนท่อนเนี่ย ตัวนี้จะถือหนังสือ เราก็ต้องเราก็ทำท่าทางที่เราต้องการ แล้วก็ใช้กระดาษเก็บงานอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็เป็นการว่าเราต้องลงสีละ ถ้าใครสนใจนะคะ ในศิลปะตัวนี้ ตอนนี้พี่ก็เปิดรับงานด้วยนะ ใครสนใจสั่งพี่ทำได้ทุกรูปแบบ ขอให้มีแบบมาหรือว่าถ่ายรูปมา พี่สามารถทำได้จากงานกระดาษ โทรมานะคะ เบอร์พี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เก้า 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 ศูนย์ ถ้าในไลน์ก็หนึ่งงานศิลป์ค่ะ
ของดีบ้านฉันวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งต่อไปจะพาไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนนั้นติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ